สวัสดีค่ะ มาพบกับผีเสื้อแสนสวยค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง รูปร่างลักษณะของผีเสื้อ ที่อยู่อาศัยของผีเสื้อ อาหารของผีเสื้อ วงจรชีวิตของผีเสื้อ และประโยชน์และโทษของผีเสื้อค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง รูปร่างลักษณะของผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อมีหลายชนิดมากเลยนะคะเด็กๆ แต่ละชนิดก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ลักษณะของผีเสื้อนะคะจะมีหนวด มีตา มีปีก มีลำตัว และมีขาค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยของผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อเป็นสัตว์มีปีกที่สวยงาม ผีเสื้ออาศัยอยู่ตามใบไม้ ต้นไม้ และในอากาศ และที่อื่นๆด้วยนะคะเด็กๆ ตรงไหนที่ผีเสื้ออาศัยอยู่ แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารของผีเสื้อค่ะ ธรรมชาติของผีเสื้อ ผีเสื้อพบเห็นอยู่ทุกหนทุกแห่ง ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่สวยงาม อาหารของผีเสื้อก็คือ น้ำหวานจากเกสรดอกไม้ค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง วงจรชีวิตของผีเสื้อค่ะ เริ่มจากผีเสื้อ เมื่อมันโตเต็มที่นะคะ มันจะไปวางไข่ตามใบไม้ต่างๆค่ะ จากนั้นไข่ก็จะฟักออกมาเป็นตัวหนอนค่ะ อาหารมื้อแรกของตัวหนอนนะคะก็คือ เปลือกไข่นั่นเองค่ะ จากนั้นหนอนมันก็จะกินใบไม้จนมันตัวอ้วนเต็มที่ มันก็จะไปหากิ่งไม้ เพื่อเกาะ ชักใยห่อหุ้มตัวเอง เรียกว่า ดักแด้ค่ะ จากนั้น ดักแด้ มันก็จะฟักออกมากลายเป็นผีเสื้อนั่นเองค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์และโทษของผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อ เป็นแมลงมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ ประโยชน์ก็คือ ให้ความสวยงาม ช่วยผสมเกสรดอกไม้ ส่วนโทษของผีเสื้อนะคะ บางชนิด หากเราไปโดนหรือไปสัมผัสมันเข้านะคะ บางคนอาจจะมีอาการแพ้ได้ค่ะ อาจจะคัน อาจจะปวดหรือบวมนะคะ และสุดท้ายมีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน มาให้เด็กๆทุกคนได้ฝึกทบทวนความรู้ที่เราเรียนมาในหน่วยนี้กันด้วยนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะคะ บ๊ายบาย